สำหรับใครสนใจเติมเกม FC Mobile ราคาถูกปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เติมได้ทุกแพ็คภายในเกม รับเติม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ติดต่อทางเพจจอห์นชาวไร่นะครับผม พร้อมความเชื่อมั่นความน่าเชื่อถือให้กับลูกค้าครับ นี่เลยจัดไปเลยฮะทุกคน ใครสนใจอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
มาสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Chatba นะครับกลับมาแล้วอีกครั้งสำหรับการเปิดเพชรใช้เพชรแดงนะครับเดี๋ยวเราจะมาเปิดแพ็คนี้เลยยูโรสิบนะครับก็เปิดได้วันละสามครั้งนะครับ เจ็ดพันห้าร้อย เพชรมาชุดแรกเลยไม่ต้องพูดเยอะขอเลย ได้ไม่ได้ไม่รู้แต่เปิดแพ็คหนึ่งก่อนมันมีสองแพ็คนั้นดูมุมบนได้นะครับเปิดไปก่อน ต่อไปครับอันนี้แหละครับที่เราจะ ต้องการ ยุบ ไปเลย เก้าสิบครับอย่างน้อยนักเตะเก้าสิบไปแลกได้ <laughs> โอ้โหดูทรงแบบออกยากนะ เอาไว้ว่าผมย้ายไป เก้าพัน เพชรก่อน ดูทรงแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันเปิดไปลองเชิงดู เก้าพัน เพชรก่อน นะครับแล้วก็เผื่อที่เหลือไปอย่างอื่นดีกว่าใช่ไหมถ้าดูทรงแล้วไม่ไม่รอดเนี่ย มาฮะ เก้าพัน เพชรนะ เก้าสิบหกถึงเก้าสิบเก้าตอนนี้ผมขาดแบ็คขวาอยู่พอดีได้เก้าสิบหกตัวแบ็คขวาก็ไม่เป็นไรนะครับแต่อยากได้ซ้ำอ่ะถ้าเปิดอีกนะแล้วก็อยากได้เฟอร์รานตอเรสนะอันนี้คือเราเล็งไว้ก่อนนะว่าอยากได้ตัวอะไรนะครับ ไอ้ส่วนเก้าสิบเก้า เก้าสิบแปดเนี่ยอยากได้อยู่แล้วไม่ต้องห่วงแต่ถ้าได้น้อยๆนั่นคือแบ็คขวานะตอนนี้ผมขาดแบ็คขวาจริงๆมา จังหวะนี้ครับ เก้าพัน เพชรครับผมเปิดไปชุดแรกก่อน แพ็คแรกครับยังไม่มีอะไรแพ็คนี้เลยครับ จัดมา ขอหน่อยครับพี่ปึ๊บ จังหวะนี้ ยังไง ยังไงวัยรุ่น แอล ดับเบิลยู เฮ้ย เฮ้ย มาว่ะเก้าสิบหก แอล ดับเบิลยู ก็ยังไม่เข้าไหร่ยังไม่เท่าไหร่นะ มาอีกสักรอบแล้วกันอีกสักครั้งหนึ่ง ดูทรงแบบ ยังแบ็คขวายังไม่มานะได้แบ็คขวาก็จบนะอาจจะไปเปิด แปดพัน เพชรนะครับเอา เก้าพัน เพชรก่อนไปครับอีกรอบหนึ่ง เน้นใช้งานเน้นใช้งาน ไม่ต้องลุ้นเยอะไป จังหวะนี้ท่านผู้ชม เก้าสิบเก้าไปเลยเควินเดอะบอยอ่ะเควินเดอะบอยอ่ะ เควินเดอะบอย นั่นไงมาแล้ว มาแล้ว <laughs> ตัวใช้งานมาแล้วตัวใช้งานส่งท้ายไปสำหรับ เก้าพัน เพชร แจมแจมไว้รุ่นแจมแจมอ๋ออันนี้เปิดไปก่อนลุ้นลุ้นลุ้นผิดลุ้นผิด ต้องแพ็คที่สองนะฮะแพ็คที่สอง แสงเดียวครับรู้เรื่องครับ จังหวะนี้ มาเลย มา โปรตุเกส ซี บี ว่ะ ซี บี ว่ะ ซี บี ว่ะ ซี บี ยังไงเปเป้ครับ ก็โอเคก็โอเค เอาดิ จังหวะนี้ยังไงล่ะ ก็ถือว่าดีนะ ใช้งาน เฮ้ย เอาว่ะ ยังดียังดี อุตส่าห์กลับมาน่าจะได้แบบได้ใช้ได้บ้างนะครับ ก็ประมาณนี้ฮะสำหรับเปิดเพชรแดงนะครับ พอพอพอ